สวัสดีครับ ยังอยู่กันที่สีหนุวิลล์ประเทศกัมพูชานะครับ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวเกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งสวยไม่แพ้มัลดีฟเลยทีเดียว สีหนุวิลล์เป็นจังหวัดที่มีเกาะสวยงามมากมาย โดยเฉพาะหมู่เกาะรอง เกาะสวรรค์ที่สวยงามและใหญ่เป็นอันดับต้นๆของกัมพูชา หมู่เกาะรองประกอบด้วยเกาะเล็กเกาะน้อยหลายรูปแบบ บางเกาะเหมาะสำหรับคนที่ชอบความสงบ บางเกาะก็เหมาะกับคนที่ชอบปาร์ตี้ และที่หมู่เกาะรองนี่แหละครับ ที่เป็นที่ตั้งของซงซา Private Island Resort เกาะส่วนตัวแห่งแรกของกัมพูชา ที่งดงามทัดเทียมมัลดีฟเลยทีเดียวซงซา Private Island Resort เปิดให้บริการเมื่อ สี่ ปีก่อน เพื่อรองรับลูกค้าระดับบนที่ชอบความเป็นส่วนตัวและเงียบสงบของธรรมชาติ ธรรมชาติบนเกาะนี้ยังคงสมบูรณ์อยู่มาก บรรยากาศเงียบสงบ น้ำทะเลก็ใสจนเห็นพื้นทราย บ้านพักแต่ละหลัง ใช้วัสดุธรรมชาติจากท้องถิ่นมาสร้างเกือบทั้งหมด อย่างเช่นฝาผนังของบ้านพัก ก็จะเอาแผ่นไม้เรือเก่าของชาวประมงในหมู่บ้านมาทำฝาผนัง หลังคาก็ทำด้วยใบจากหรือกิ่งไม้ บ้านพักแต่ละหลังจึงให้ความรู้สึกที่ใกล้ชิดธรรมชาติมากที่สุด เราได้นอนอยู่ท่ามกลางทะเลและเหล่าฝูงปลาที่มาว่ายน้ำใต้บ้านพัก ที่เขาทำแบบนี้ เพราะที่นี่เขาเน้นการพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน พยายามให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด และสร้างประโยชน์สูงสุดกลับคืนสู่ชุมชน ซงซา Private Island Resort มีบริการครบ ใครที่ชอบกีฬาทางน้ำ จะพายเรือคายักหรือดำน้ำดูปะการังที่นี่ก็งดงามมากครับ และนี่เป็นบรรยากาศยามพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า และเมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าก็ถึงเวลาดินเนอร์ท่ามกลางแสงจันทร์กับเสียงคลื่นที่กระทบฝั่ง ช่างสุดแสนจะโรแมนติกจริงๆครับสวยมากเลยใช่ไหมครับ สีหนุวิลล์นี่อยู่ห่างจากจังหวัดตราดเพียง สองร้อย กิโลเมตรเศษเท่านั้นเอง ว่างๆก็ลองไปเที่ยวดูนะครับ สวัสดีครับ